นะคะ แต่โดยปกติเนี่ยครูจะกำหนดค่าความจริงของ P Q R S มาให้ใช่ไหมนะ อย่างข้อที่ 1 อย่างเงี้ยนะคะ ครูกำหนดให้ค่าความจริงของประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นจริงอ้อครูลืมบอกไป ก่อนที่หนูจะทำโจทย์ลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยนะคะ หนูจะต้องจำได้แม่นก่อนว่าแต่ละตัวเชื่อมประพจน์เนี่ยนะ มันมีความพิเศษ ลักษณะพิเศษของแต่ละตัวเชื่อมเป็นยังไงนะคะ ที่ครูเขียนไว้เนาะ ถ้าเป็นและคือตัว v คว่ำเนี่ยนะคะ ก็คือจริงและจริงเป็นจริงนะ กรณีเดียว นอกนั้นเป็นเท็จหมดเลย แปลว่าจริงจะต้องมีจริงเหมือนกันทั้งคู่ มันถึงจะจริงในการเชื่อมด้วยและใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเจอเท็จตัวหนึ่งเมื่อเชื่อมด้วยและจะเท็จหมดเลยนะคะ ต่อไปหรือคือตัว v หงายเนี่ยนะคะ v หงายเนี่ยจะเท็จแค่กรณีเดียวเท่านั้นคือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จ แสดงว่าถ้าเจอจริงตัวหนึ่งจะจริงหมดเลย ถูกไหม ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นถ้าแล้ว ถ้าแล้วเนี่ยคือลูกศรข้างเดียว ข้างหลัง ข้างหน้าขอโทษค่ะ ประพจน์หน้าเราจะเรียกเป็นเหตุ ประพจน์หลังเราจะเรียกว่าเป็นผลนะ มันก็จะเท็จกรณีเดียวเท่านั้น คือหน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จนะคะ ต่อไปก็ต่อเมื่อเนี่ยจะจริง2กรณี ก็คือจริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริง เท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริงนะ อุ้ยครูเขียนผิด เท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริงนะคะ นั่นคือถ้าเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเนี่ย ค่าความจริงจะต้องตรงกันทั้ง2ประพจน์ถึงจะเป็นจริงนะคะอ่ะ คราวนี้หนูมาดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1โจทย์บอกว่า ถ้ากำหนดให้ประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นจริง จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ ข้อที่1 P หรือ Q P หรือ Q เนี่ยนะ มันเขากำหนดให้ P เป็นจริงใช่ไหม ก็จะเป็นจริงหรือ Q ดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าหนูนึกย้อนไปถึงการเชื่อมประพจน์ที่เป็นตารางที่ครูทำให้ดูในคลิปแรกๆเนาะ ถ้าเป็นจริงหรือเท็จก็ได้อะไรคะ ก็ได้จริง ถ้าเป็นจริงหรือจริงก็ได้จริงเหมือนกัน แสดงว่าถ้ามันมีจริงตัวหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ว่ามันจะหรือกับเท็จหรือหรือกับจริงยังไงมันก็เป็นจริงใช่ไหม ดังนั้นข้อที่1เนี่ยนะคะ ค่าความจริงของเขาจะเป็นอะไรโลก เป็นจริงในกรณีที่ P มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะต่อไปดูข้อที่2 ถ้า Q แล้ว P เขากำหนดให้ P มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นถ้า Q แล้วจริง เพราะเรากำหนดให้ P มีค่าความจริงเป็นจริง คราวนี้ถ้าหนูนึกย้อนไปในตารางแสดงค่าความจริงเนี่ยนะ ถ้าจริงแล้วจริงก็อะไรคะ ก็จริงนะ ถ้าเท็จแล้วจริงก็อะไรเหมือนกัน ก็จริงเหมือนกัน ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็นอะไรเหมือนกันลูก ก็เป็นจริงเหมือนกันในกรณีที่ผลเป็นจริงนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบได้ว่าในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนี่ยนะ ถ้าผลหรือตัวหลังเป็นจริงเนี่ย ไม่ว่าเหตุหรือตัวหน้าจะเป็นจริงหรือเท็จ ยังไงมันก็ทำไมคะ ยังไงมันก็จริงเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะ not P และถ้า Q แล้ว R ในกรณีที่ P เป็นจริงใช่ไหม not P และถ้า Q แล้ว R เมื่อ P เป็นจริงนะคะ P มีค่าความจริงเป็นจริง not P จะต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จ ใช่ไหม มันก็จะเป็นเท็จ และ Q ถ้า Q แล้ว R นี่ไง มีเท็จตัวหนึ่ง หนูก็มาดูนึกย้อนตามอันนี้ได้ ครูเคยบอกไว้ว่าการเชื่อมด้วยและถ้ามีเท็จตัวหนึ่งมันจะทำไมหมดเลยลูก มันจะเท็จหมด เพราะว่าเท็จและจริงก็เท็จ เท็จและเท็จก็เท็จเหมือนกันนะคะ ดังนั้นประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นอะไรคะ เป็นเท็จนะ ต่อไป ประพจน์นี้นะคะ ถ้า Q แล้ว P ถ้า Q แล้ว P คือถ้า Q แล้วจริงนะ กับ ก็ต่อเมื่อกับ R และ not P เมื่อกี้ P เป็นจริงใช่ไหม P เป็นจริง not P ต้องเป็นเท็จ ดังนั้นมันก็จะเป็น R และเท็จ เห็นไหมคะ คราวนี้หนูก็มาดูทีละตัวนะ อันนี้เป็นการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว แต่ข้างหลังเป็นจริง ดังนั้นประพจน์นี้ต้องเป็นอะไรเท่านั้น จริงเท่านั้น ใช่ไหมลูก R และเท็จ หรือ R และ F เนี่ย มันเชื่อมด้วยและ แล้วมันมีเท็จอยู่ตัวหนึ่งแล้วอะดังนั้นประพจน์นี้ก็เป็นเท็จใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นจริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นอะไรคะ เป็นเท็จเนาะ ข้อนี้ตอบเท็จนะคะ คราวนี้มาดูต่อนะ มาดูข้อที่2นะคะ ครูจะทำให้ดูนะ ข้อที่2เนี่ย ข้อที่1เขากำหนดให้ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะคะ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้นะ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ นี่ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ เมื่อกี้ P มีค่าความจริงเป็นจริงนะ อ่ะ หนูมาดูนะคะ อันแรก ถ้า P แล้ว R และ Q นะ ถ้า P แล้ว R และ Q นะคะ มันก็คือถ้า P แล้ว R และเท็จ เห็นไหม เชื่อมด้วยและและกับเท็จ ครูบอกแล้วเชื่อมด้วยและและกับเท็จยังไงก็อะไรคะ ยังไงก็เท็จ เพราะฉะนั้นประพจน์นี้เป็นเท็จนะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2 ถ้า Q แล้ว R และ not P เขากำหนดให้ P เป็นเท็จใช่ไหม เอ้ย ขอโทษค่ะ เขากำหนดให้ Q เป็นเท็จนะคะ มันก็จะกลายเป็นถ้าเท็จแล้ว R และ not P ถ้าเท็จแล้ว R และ not P เนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเป็นเท็จนะคราวนี้การเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนี่ยนะคะถ้าเท็จแล้วจริงก็จริงใช่ไหม ถ้าเท็จแล้วเท็จก็อะไรเหมือนเดิมก็จริงเหมือนเดิมแสดงว่าถ้าการเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะข้างหน้าเป็นเท็จไม่ว่าข้างหลังจะจริงหรือเท็จก็จริงหมดดังนั้นประพจน์นี้ทั้งประพจน์ R และ P เป็นอะไรก็ได้ R และ not P เนี่ย มีค่าความจริงเป็นอะไรก็ได้นะยังไงประพจน์นี้ก็ทำไมคะก็จริงนะคะ ต่อไปข้อที่3 not Q หรือ P ก็ต่อเมื่อกับ not ของถ้า Q แล้ว R นะเขากำหนดให้ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จหนูก็ดูอันแรก not Q Q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมคะ not Q จะต้องมีค่าความจริงเป็นอะไรลูกเป็นจริงนะดังนั้นมันก็จะเป็นจริงหรือ P เพราะ P เราไม่รู้ใช่ไหมเขากำหนดให้ Q แค่ตัวเดียวนะคะแต่เราจะใช้ลักษณะพิเศษของการเชื่อมประพจน์เนี่ยช่วยหาค่าความจริงได้นะ ก็ต่อเมื่อกับนิเสธของ Q ถ้า Q แล้ว R ถ้า Q Q เป็นเท็จนะคะถ้าเท็จแล้ว R ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยครูบอกแล้วว่า T หรือ P การเชื่อมด้วยหรือเนี่ยถ้ามี T ตัวหนึ่งมีค่าความจริงเป็นจริงตัวหนึ่งทั้งประพจน์นี้จะทำไมหมดเลยจริงนะคะก็ต่อเมื่อกับนิเสธของถ้าเท็จแล้ว R เมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เลยถ้าเท็จแล้วอะไรก็ตามทั้งหมดนี้จะต้องเป็นอะไรคะเป็นจริงแต่มันเป็นนิเสธของจริงก็จะเป็นเท็จดังนั้นก็จะกลายเป็นจริงก็ต่อเมื่อเท็จเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรลูกตอบ เท็จนะคะคราวนี้อีก3ข้อเนี้ยนะคะข้อ4ข้อ5ข้อ6เนี่ยนะ นักเรียนจดโจทย์ไปนะคะ ก็กด pause วิดีโอเนาะแล้วก็จดโจทย์ไปนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำส่งเดี๋ยวครูจะมาทำคลิปเฉลย แบบฝึกหัดให้นะคะแต่ว่าคลิปที่แล้วที่ครูทำเนี่ยครูยังไม่ได้เฉลยให้เนาะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวครูทำเฉลยให้ทีหลังนะคะวันนี้มาสอนก่อนในกรณีที่ นักเรียนบางคนเนี่ย เจอโจทย์ที่ครูให้ในห้องเรียนแล้วทำไม่ได้นะคะต่อไปมาดูข้อที่3ใหญ่นะคะ จงหาค่าความจริงของประพจน์ P Q R เมื่อกำหนดให้ ตามนี้ข้อที่1นะคะ ถ้า P แล้ว Q หรือ R มีค่าความจริงเป็นเท็จคราวนี้ไม่ให้ละ P เป็นอะไรก็ไม่รู้ Q เป็นอะไรก็ไม่รู้ R เป็นอะไรก็ไม่รู้หนูมีหน้าที่มาหาค่าความจริงเองนะคะคราวนี้ถ้าครูสอนเนี่ยครูก็จะสอนว่าให้หนูดูว่าตัวเชื่อมประพจน์ใหญ่คืออะไร ตัวเชื่อมประพจน์ใหญ่ของครูหมายความว่าเป็นการเชื่อมครั้งสุดท้ายสุดในโจทย์ข้อนั้นนะคะอย่างอันเนี้ยถ้าจริงแล้ว Q หรือ R แสดงว่าต้องหรือก่อนแล้วก็ถ้าแล้วใช่ไหมดังนั้นตัวเชื่อมประพจน์ใหญ่เป็นอะไรเป็นถ้าแล้วนะคะ อ่ะทั้งรูปแบบของประพจน์เนี้ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ ตัวเชื่อมประพจน์คือถ้าแล้วนะถ้าแล้วเนี่ยจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นคือหน้าจริงหลังเท็จแสดงว่า P เนี่ยต้องเป็นจริงใช่ไหม ใช่ไหมคะในการแสดงว่าประพจน์นั้นมีค่าความจริงเป็นอะไรนะคะเราจะใช้เครื่องหมายสมมูลที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับ3ขีดนะคะแปลว่าค่าความจริงของ P เป็นจริงอย่างอันนี้ก็จะเป็นค่าความจริงของประพจน์นี้เป็นเท็จอย่างนี้นะคะ แล้วเท็จตัวนี้คือ Q หรือ R ใช่ไหม ใช่ไหมคะ Q หรือ R Q หรือ R เนี่ยเราต้องการให้มันเป็นเท็จดังนั้นหรือเนี่ยเท็จกรณีเดียวเท่านั้นคือเท็จหรือเท็จถูกต้องไหมดังนั้น Q ก็เป็นเท็จนะแล้ว R ก็เป็นอะไรลูกก็เป็นเท็จ นะคะเอาต่อไปมาดูข้อที่2ข้อที่2นะ P และ not ของ Q หรือ R มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ คราวนี้มันมีค่าความจริงเป็นจริงตัวเชื่อมประพจน์ใหญ่คือตัวและเพราะทำตัวสุดท้ายใช่ไหมเอา Q มาหรือกับ R ก่อนแล้วออกไปนิเสธนิเสธเสร็จแล้วไปและกับ P แสดงว่าและคือตัวสุดท้ายนะคะหมดทั้งรูปแบบของประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริงมันเชื่อมกันด้วยอะไรลูกเชื่อมกันด้วยและ และเนี่ยจะจริงกรณีเดียวเท่านั้นคือจริงและจริงเป็นจริงนั่นแสดงว่า P ก็ต้องเป็นจริง ถูกไหมคะพอ P เป็นจริงปุ๊บเนี่ย P ตัวนี้คือค่าความจริงของนิเสธของ Q หรือ R นิเสธของ Q หรือ R เป็นจริงแสดงว่า Q หรือ R ต้องเป็นอะไรโลกเป็นเท็จเพราะนิเสธค่าความจริงมันจะตรงข้ามกันนะคะดังนั้น Q หรือ R เนี่ยเราต้องการให้ค่าความจริงของมันเป็นเท็จมันก็มีกรณีเดียวเท่านั้นก็คือเท็จหรือเท็จถึงจะเป็นเท็จตามที่เราต้องการใช่ไหมดังนั้นนะคะคำตอบข้อนี้ P ก็จะเป็นจริงนะ Q ก็เป็นเท็จ R ก็เป็นเท็จนะคะต่อไปมาดูแบบฝึกหัดต่อไปเนาะ มาดูอันนี้นะคะ ปุ่ม จงหาค่าความจริงของประพจน์ PQR นี่ ทำให้แล้ว ไปดูข้อ 1 กับข้อ 2 ครูทำให้ดูแล้วเนาะ ไปดูข้อ 2 ข้อ 4อ๋อมันเรียงผิดขอโทษนะคะข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 แล้วก็ข้อ 6 นะคะ คราวนี้หนูมาดูข้อที่ 3 not P หรือถ้า P แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ ค่าความจริงเป็นเท็จแปลว่าการเชื่อมด้วยหรือตัวเนี้ย not P หรือถ้า P แล้ว Q หมดนี่มีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมคะตัวเชื่อมประพจน์ใหญ่ที่สุดในข้อนี้คือตัวอะไรลูกคือตัวหรือใช่ไหมหรือเนี่ยนะคะจะเท็จกรณีเดียวเท่านั้นคือเท็จหรือเท็จ ตัวนี้คือเท็จ นี่ แล้วตัวนี้ก็คือเท็จนะคะ ดังนั้น not P ต้องเป็นเท็จ P ก็คืออะไรลูก P ก็คือจริง แล้ว P ตัวนี้เป็นจริง P ตัวนี้ก็ต้องเป็นจริงด้วยนะคะ ในข้อเดียวกัน ตัวอักษรเดียวกัน ค่าความจริงต้องตรงกันนะ ดังนั้นเท็จเนี่ยคือถ้า P แล้ว Q เป็นเท็จนะ P เป็นจริงก็ถ้าจริงแล้วเท็จ ใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้นะคะ P ของหนูต้องเป็นจริง แล้ว Q ต้องเป็นอะไรลูก Q ต้องเป็น เท็จ ใช่ไหมคะ อ้าวต่อไปข้อที่ 4 นะ ข้อที่ 4 not ของ P หรือ Q และ Q ก็ต่อเมื่อ R นะคะ นิเสธหรือ not ของ P หรือ Q และกับ Q ก็ต่อเมื่อ R นะคะ และกันแล้วได้ค่าความจริงเป็นจริง หมดทั้งประพจน์นี้นะ ได้ค่าความจริงเป็นจริง เชื่อมกันด้วยและนะคะ และก็คือ จริงและจริงเป็นจริงใช่ไหม แสดงว่านิเสธของ P หรือ Q ต้องเป็นอะไรลูก ต้องเป็นจริง นิเสธของตัวนี้เป็นจริง แสดงว่า P หรือ Q ต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นเท็จนะ ต้องเป็นเท็จ เมื่อ P หรือ Q เป็นเท็จเนี่ย มันเชื่อมกันด้วยหรือ ต้องการให้มันเป็นเท็จ มันจะต้องเป็นเท็จหรือเท็จเป็น เท็จใช่ไหม ดังนั้น P ก็เป็นเท็จ Q ก็เป็นอะไรคะ Q ก็เป็นเท็จนะ เสร็จแล้วคราวนี้หนูมาดูประพจน์หลัง ประพจน์หลังเนี่ยเขาต้องการให้ Q ก็ต่อเมื่อ R เนี่ยนะคะ เป็นเท็จ นะ แต่ว่า Q ของหนูหนูได้แล้วว่ามันเป็นเท็จ เพราะว่ามันเป็น Q เดียวกันใช่ไหม มันก็จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อกับ R นะ อุ้ยครูขอโทษค่ะ เราต้องการให้ Q ก็ต่อเมื่อ R เป็นจริงนะ เป็นจริง เพราะตอนนี้เป็นจริง เมื่อ หนูรู้แล้วว่า Q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ ดังนั้น Q นี้กับ Q นี้เนี่ยค่าความจริงต้องตรงกันนะคะ ก็ต่อเมื่อเนี่ยค่าความจริงตรงกันถึงจะมีค่าความจริงเป็นจริง ถ้าเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อใช่ไหม ดังนั้น R ของครูต้องเป็นเท็จใช่ไหม เพราะเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็น จริงนะคะ ดังนั้น R ก็เป็นเท็จ ได้คำตอบแล้วค่ะ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ และ R เป็นเท็จนะคะ คราวนี้นะคะ วันนี้ครูก็จะมีการบ้านกี่ข้อนะ กี่ข้อเมื่อกี้ อ่ะ 3 ข้อเมื่อกี้ และ 2 ข้อนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูเนี่ยจะวงไว้ให้ว่ามันเป็นการบ้านเนาะ ครูจะมาเฉลยให้นะคะ ในคลิปต่อไป คลิปเก่าครูก็ไม่ได้ลืมการบ้านนะลูกนะ แต่ว่ามันเฉลยไม่ทันนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนเม้นไว้ใต้คลิปนี้นะคะ โอเค งั้นคลิปนี้ครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย